สวัสดีครับ
โอ้โคตรสวยเอาวิวนี้ กูดูจากเมฆแล้วฟ้าฝนเขาเป็นใจเลยมึงดูดิ
ใช่เป็นใจไม่น่าหรอก
ใช่ มืดปั๊บเลยแล้วมึงดูน้ำดิพัดอย่างแรงเลย เอ๊ะเดี๋ยวกูพิสูจน์ขึ้นต่อให้เขาปิดประตูก็ขึ้นได้ โอ้ลมโคตรแรงอ่ะ นี่ขนาดกูยังไม่ได้ขึ้นนะเนี่ย
โอ้ยแบบ
มึงอะต้องลง
ถามมาก จัด
มึงวิ่งขึ้นไปเลยเพื่อน
โอ้สบายมาก
มึงต้องวิ่งขึ้นไป ใครมันจะไปบ้าขี่ขึ้นวะ โอ้ยขูด เอื้อ มึงต้องวิ่งขึ้นไปเพื่อน แม่งวิวโคตรสวยอะไปยืนตรงนั้นแม่งวิวอย่างสวยเลย อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง เฮ้ย วิวก็สวยอะ ไอ้นี่ ไอ้หมู่บ้านเรามีคำคมอยู่ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู นั่นไงนั่นป้ายมึงเห็นไหมนะ นู้นน่ะนะ ตรงหน้าบ้านไอ้ไอ้อะป้ายคำคมอะเตรียมอ่านด้วยนะ
มา
เฮ้ เย้เขามีคนจอดอ่านด้วยไอ้เจม <laughs> นี่ไงเดียว อ้าวเฮียไม่ใช่วะ <laughs> มีเขียนแค่ถนนสวย